ท้องทุ่งนาสวยงามกับบ้ามีหรือยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม อืม บรรยากาศแบบนี้ มีอยู่ที่หน้ากระแนงมองหนึ่งมองเดียว สวยงามที่สุดในโลก กล้าบอก บรรยากาศแบบนี้ชิวแบบนี้พี่น้องหาใส่ได้เอา นี่ อืม นั่นตรง อืม พี่น้ำเต็มแต่ว่า มันบ่แม่นหน้าบ้าวมีนี่คือประเด็นหลัก ถ้าบ้าวมีก็สวดลวดมาใส่เบ็ดไปไปยามเบ็ดน้ำกันพี่น้องผมจวด ถือบ่ถือหมานบ่หมานจะว่ากันอยากได้กบหน่อยเด้ตัวทอโปมือนี่ เอามาใส่จังสีเนาะพี่น้องเนาะ คือสิสุดคักว่า ไปเฮาไปเรื่อยๆชมบรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาอยู่นาอยู่ไฮ่เนาะพี่น้องเนาะอืมหมวกกับหมวกหลาน อย่าไปคิดว่าบ้ามีสีลอกเลียนแบบเฮ้ยเฮ็ดอีหยังตั้งใจผิดคือมันใส่หมวกมันกันแดดกันฝน เอา นี่ ผ่านทื่อมาตัดหญ้าออกแล้วคันได้เงี้ยร้อยเห็นบ่คันได้เงี้ยร้อยเสียบปักอยู่แถวนี่พี่น้องเอ้ยคนหนีบ่เบิดป่าเอา ไปเบิ่งกัน อ่าคันผู้ใดสนใจอยากได้ปลาคอปลาดุกปลาเข็งกัดปลาไหลทักมาอยากได้ผู้ใดจักโลจักใดก็ทักมา เอาบ้ามีสิเริ่มยามแล้วคันยามแล้วถือกแล้วบ้ามีสิบ่จำนายได้บาทนี่เออ รอบแรก ใส่ไว้ตาหาโมงแรงตอนนี้หกโมงแรงเขามายาม เอามาเบิ่งมาลุ้นกันสองหลังแหลกถือกแน่แม่เนาะ อืม เงี้ยขี่ไก่เดียนเด้อพี่น้องเด้อเงี้ยขี่ไก่เดียนเอาบ้ามีลืมเอาขู่เงี้ยมา ถือกบ่นี่บ่แม่นถือกหรอบ่พี่น้อง บ่ถือกกับบ่หลอน นี่เงี้ยขี่ไก่เดียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อครับเด้อ อืมปล่อยมันไว้จังซี่ล่ะ โอ้คันอยู่ต่ำบ่ไอ้นี่แสดงว่าเฮาต้องเอาไว้สูงแน่บาดนี้ อืมนี่เอาไว้สูงจักหน่อย อืม หลังนี่ คันหลังใดบ่ถึกห่วย มันสิได้ไปเอาคู่เงียก่อนไป บรรยากาศแบบนี้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะกับความสวยงามที่พี่น้องได้เห็นนี่อยู่ที่หน้ากระแดงหน้าผู้ใดบ่ฮู้เนาะครับเนาะแต่ว่าบ่าวมีก็มาใส่เบ็ดแล้วล่ะขออนุญาตบาดคำเด้อครับเด้ออืมหน้าไผก็ได้อย่าว่าเถาะย้อนว่า เอฟ ซี พี่น้องบ่ว่าสิเป็นลุงเขียวอ้ายเล่าและนายอ้ายบรรจงอ้ายชินเท่นหั่งเนาะครับเนาะอ้ายถือกองประคองชีวิตอ้ายแซมซักวาว เอออ้ายอ่า อ้ายเสืออีหยัง จักอย่างนี่แหละเพิ่นมักมาเม่น เอออ้ายแซ่บมากเพิ่นอยากเห็นบ้ามีใส่เบ็ดปลาไหลหรือว่าเงี้ยฉีไก่เดียนน่ะนะบ้ามีเลยจัดให้บาคันสิไปใส่หมออื่นมันบ่มีน้ำคือแถวนี้ นี่ คันใส่แถวนี้มันมีน้ำบาดนี่ ไปไปเอาเงี้ยเฮา ฉีไก่เดียนอ้อยต้อย ฉีไก่เดียนใหญ่ คือก็สิใส่ฉีไก่เดียนใหญ่บ้ามีอยากให้ปลาใหญ่มากิน บ่อยากให้ร้อนง่ายนั่นล่ะเอาเว้าตรงๆ เออ รอบเด็กเขาจังมาไหมเนาะครับเนาะ อาซีได้ยามรอบเดียวสิก็เดียวเหลียซ้ำนี่หรือ เขาสิยามสองรอบเนาะครับเนาะมาเบิ้งมาลุ้นกันว่าเขาสิได้ให้พี่ให้น้องเบิ้งให้ลุงเขียวได้เบิ้งบ่ ปลาไหลจักตัวบ่ผู้เพิ่นบอกให้ไปหาใส่เบ็ดปลาไหลนั่น มันต้องหน้าแนวนี้คันเขาอยากได้ปลาไหล อิหยังกัดหำอีกระบาดนี่ ไป ลุ้นน้ำกันพี่น้องผมลุ้นน้ำกัน บรรยากาศกันน้ำนี่เราหกโมงแรงเนาะครับเนาะหกโมงแรงกับซ้ำนี่ต้องฝ้าวยาม คำก่อน ชีวิตคนโสดแบบบ้ามีเนี่ยมันอยู่จังได้ก็อยู่ได้ดอกไม่ได้คิดมากคิดหลายอย่างเงี้ย อืม เอาสองหลังแรกนิ่ง หลอนบ่ กูบา เออ โอ้อุ่นตูน อืมทีมใบนี้ไป นี่แมว บ่แม่นว่าสีหลังใดก็หลอนหลังนั่นก็บ่ไหวหรอกเว้ย ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งบ้ามีบ่อยากพาก หลอนอีหลีเอ่ย มึงท้าทายกูปานนี่ว่าปลาซุ่ม เอาอันนี้ยังยั่งอยู่ อืม โอ้ โอ้ยขาดติ้งตีนวะเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อบ่เนาะเงี้ยแบบนี้บ่สวยวะขนาดเงี้ยสีกระเดียนเงี้ยยังบ่ อยู่อยู่วะ พูดน้ำไหล หนูกับลายพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยหลุด ร้อนอีกแล้ววะ โอ้ยขอเสียบเงี้ยก่อนพี่น้องบ่ไหววะแนวนี่ มีปัญหา มีปัญหา แต้มแรกมาแต้มแรกมา ห่วยบ่ไหวดิพี่น้อง บ่ดีวะแนวนี่ ถือกในแมวร้อนย่างเดียวมันสิไหวบ่วะ เอา ยังอยู่ปล่อยสูงๆนี่แหละ บ้ามีต้องการ ปลาใหญ่ โอ้ย ห่วย มันสิไหวบ่นี่ ถือกไม่สู้เอา คำทิมซื่อๆเว้ย ถือก ดึงขึ้นมา ร้อน ดึงขึ้นมาบักใหญ่ หลุด เสิ่งเลย แก้วอ่ะแก้วอ่ะ เอาหลุด ข้ามือเลยเห็นยืนบ่บางหันพี่น้อง โอ้ย ดึงถึงแล้วแก้วตัวหนึ่งแล้ว แก้วแก้วสวยว่ะสวยว่ะพี่น้องผม แต้มหนึ่งเด้อ